มาต่อกันนะคะกับงานฉลองครบรอบ 88 ปี
ครับ
TCL Chinese Theater ค่ะ TCL Chinese Theater โรงละครที่ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของฮอลลีวูด ตอนนี้ก็อายุครบ 88 ปีไป เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อสมกับเป็นงานฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับ Chinese Theater นี้ ฮอลลีวูดก็เลยนำนักทำหนังระดับซูเปอร์สตาร์ของเอเชียอย่างจัสตินลินที่กำกับหนัง Fast and Furious นะคะภาค 3 ถึงภาค 6 รวมถึงนักแสดงระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงแดนมังกร อย่างฮวงเสี่ยวหมิงและเจ้าเหวยมาประทับรอยมือและรอยเท้านะคะลงบนพื้นซีเมนต์ในบริเวณด้านหน้าของ Chinese Theater ค่ะ นอกจากซูเปอร์สตาร์เอเชียทั้ง 3 คนแล้ว วินดีเซลและจอร์ดานาบรูสเตอร์นะคะสองนักแสดงนำจาก Fast and Furious นะคะก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับจัสตินลิน เพราะว่าพวกเขามีความสนิทสนมใกล้ชิดกัน เหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวด้วยละค่ะ โดยจัสตินลินเองก็บอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติและเหลือเชื่อมากๆ ที่ได้มายืนอยู่ณจุดนี้ โดยผลงานหนังเรื่องต่อไปของจัสตินลินก็คือการกำกับหนังจีนเรื่อง Hollywood Adventures ที่นำแสดงโดยฮวงเสี่ยวหมิงและก็เจ้าเหวยนั่นเอง เจ้าเหวยเผยว่าได้ร่วมงานกับจัสตินลินเนี่ยนะคะ ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม โดยเธอก็จะได้รับเทคนิคการทำหนังจากผู้กำกับระดับโลก ในการทำงานเบื้องหลังในฐานะผู้กำกับหญิงด้วย ซึ่งการได้เป็นนักแสดงหญิงชาวจีนคนแรกที่ได้ประทับรอยฝ่ามือที่ Chinese Theater นะคะก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูง เช่นเดียวกับฮวงเสี่ยวหมิงที่เป็นนักแสดงชายชาวจีนคนแรกที่ได้รับเกียรตินี้เช่นกันค่ะ
对于我以后如何在中国从事不管是演员还是导演的工作，我觉得都是一个非常宝贵的一个经验，所以。
นะครับตอนนี้เรามากันที่คุณมีอะไรจะเสริมไหมครับอ๋อ
ไม่ค่ะไม่มีอะไร
หัวเราะกิ๊กๆอยู่